เรามาดูกฎของแก๊สนะชุดที่3นะครับ มีอะไรบ้าง2ข้อนะครับ2ข้อนะ ก็ข้อไม่ง่ายนะข้อไม่ง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากมากนักลองดูนะครับ ข้อ 11 กรอกปรอท ลงในหลอดเล็กๆให้ความสูง 4 มิลลิเมตรปรากฏว่ามีลำอากาศสูง A มิลลิเมตรเมื่อคว่ำหลอดพบว่ามีลำอากาศยาว B จงหาความดันบรรยากาศ PA นะครับข้อนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของ อากาศในหลอดนะครับซึ่ง สิ่งที่เท่ากันก็คืออะไรครับมวลจะเท่ากันมวลของอากาศในหลอดนี้นะ อย่างนี้ จะไม่เปลี่ยน นะครับแต่ว่าความดันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะครับความดันเปลี่ยนสมมุติก็ให้ความดันเลยเป็น P1 ในนี้เป็น P1 ในนี้เป็น P2 แต่โจทย์ถามตัวนี้ ถาม PA นะครับ แล้วเราจะทำยังไง เราก็มาคิดเป็น แก๊ส2สภาวะเทียบกันนะครับก็มาดูนะครับอันแรกเลยนะครับ ถาม PA นะ ก็มาดู ตอนแรก ได้ P1 ทราบไหมเอ่ย P1 มีค่าเท่ากับ อะไรกด P1 ไว้ ปรอทสูง 4 C มิลลิเมตรปรอทเราแทนความดันด้วย ความสูงของเหลวนั้นแล้วก็บวกอะไร บวก PA เป็นสมการที่1ติดหมดเลย ตอนหลังทำอะไรครับ ความหลอดนะครับความหลอดเพราะฉะนั้น P2 มันกดเขาเราต้องเขียนใหม่เขียนเป็น ตัวที่ทำให้เกิด ค้างอย่างนี้ได้ก็คืออากาศนะครับอากาศดันไว้นะครับ PA เท่ากับอะไร C มิลลิเมตรปรอท บวกอะไร บวก P2 เพราะฉะนั้นเราก็ได้เราจะใช้ P2 เท่ากับ PA ลบ C มิลลิเมตรปรอท สมการที่2ตอนนี้เรามาพิจารณา อากาศในหลอดนะครับเป็นแก๊สเทียบ2สภาวะ ลืมไปนะให้ พื้นที่ หน้าตัดหลอด นะครับเท่ากับ A นี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น2สภาวะก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 T1 กับ T2 เท่ากันตัดทิ้ง เขียนใหม่นะครับก็กลายเป็นอะไรครับ P1 คืออะไร P1 ก็เป็น C มิลลิเมตรปรอท บวก PA นะครับ คูณกับอะไร ปริมาตร V1 คือพื้นที่หน้าตัด หลอด พื้นที่หน้าตัดคูณ A เล็ก เท่ากับ P2 อยู่ไหน P2 P2 คือ PA ลบ C มิลลิเมตรปรอทวงเล็บคูณ A ใหญ่ แล้วคูณอะไรครับ ยาว B ใช่ไหม ตอนนี้ตัวมากตัวไหนหายไป ค่าพื้นที่หน้าตัด A เล็ก A ใหญ่หายไปนะครับกระจายเข้าไป ได้ A คูณ C มิลลิเมตรปรอท บวกอะไรเอ่ย บวก A เล็ก คูณ PA เท่ากับฝั่งขวา B เล็กคูณ PA ครูติดสีแดงไว้ ลบนะครับลบ B คูณ C มิลลิเมตรปรอท โจทย์ตัวแปรแล้วก็จัดตัวที่เขาต้องการถามไว้ซ้ายมือก็กลายเป็นอะไรครับ ย้ายไปนะครับก็กลายเป็นฝั่งนี้เป็น B ลบ A แล้วก็คูณกับ PA ดึงตัวร่วมออกเลย ฝั่งขวาเป็นอะไรดึงตัวร่วมออกเป็นอะไรครับ A บวก B คูณกับอะไร C มิลลิเมตรปรอท เพราะฉะนั้นก็จะได้ความดัน บรรยากาศเท่ากับ B บวก A ส่วนด้วยอะไร B ลบ A ทั้งหมดคูณ C มิลลิเมตรปรอท นี่คือคำตอบนะครับ 11นะครับต่อไปข้อต่อไปเป็นขวดแก้ว2ใบ ปริมาตร2ลิตรเท่ากันต่อท่อถึงกันด้วยหลอดเล็กๆมีแก๊สชนิดหนึ่งอยู่ในขวดทั้งสองต่างก็มีอุณหภูมิ27องศาซีความดัน78เผาขวดใบหนึ่งให้ร้อนเป็น127จะหาความดันแก๊สนี้ โดยไม่คิดการขยายตัวของขวดนะครับเริ่มต้น เราก็จะมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับนี่คือสภาวะแรกนะครับ เป็นปริมาตรแต่ละอัน2ลิตร มีอุณหภูมิความดัน78นะครับเสร็จแล้วทำไมครับเผาตัวนี้ให้ร้อน ตัวนี้โดนเผา แต่ตัวนี้ไม่โดนนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อันที่หนึ่งอันนี้ ก๊าซก็จะกระจายอยู่ในนี้อย่างสม่ำเสมอโดย ลองเขียนเล่นๆนะครับเป็น PV เท่ากับ nRT PV เท่ากับ nRT หลักคิดข้อนี้ก็คือ ระบบนี้เป็นระบบปิด เพราะฉะนั้นมวลก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรือจำนวนโมลก็ไม่เปลี่ยนแปลงเราจะใช้โมลนะครับก็สมมุติก็เป็นประกอบด้วยอะไร P1 V1 N1 T1 P2 V2 N2 T2 ใส่นี้เลยนะ P3 V3 N3 T3 P4 V4 N4 T4 สิ่งที่เราได้ก็คือหลักการก็คือ หลักการที่จะคำนวณเรื่องนี้ก็คือ จำนวนโมลจะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือได้ N1 บวก N2 เท่ากับ N3 บวก N4 นะครับตอนนี้มาดู N1 N1 คืออะไรเอ่ยจากสมการนี้ก็ได้ N เท่ากับ PV ส่วน RT ก็เขียนเป็น <coughs> P1 V1 ส่วน RT1 บวก P2 V2 ส่วน RT2 เท่ากับ P3 V3 ส่วน RT3 บวก P4 V4 RT4 เราจะไล่ กำจัดไปทีละตัวนะครับมาดูอะไรหายไปค่า R ก่อนนะครับ ค่า R นะครับค่า R สิ่งที่ได้คือตรงนี้ P1 กับ P2 เท่ากัน T1 T2 เท่ากันนะครับ เท่ากันเพราะมันเป็นอุณหภูมิเดียวกันแล้วก็ปริมาตรเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น P1 T2 เท่ากัน V1 V2 เท่ากัน P1 P2 เท่ากันแทนเลขนะครับตอนนี้มาดู V3 ก็ไม่ได้เปลี่ยน V3 เท่ากับ V1 แล้วก็เท่ากับ V4 T3 เป็นเท่าไหร่ T3 ก็ไม่ได้เปลี่ยน นะครับแต่ T4 ถูกเผาแล้วก็กั้นด้วยฉนวนนะครับก็ อุณหภูมิ T4 ก็เป็น127นะครับแน่นอนเมื่อฝั่งนี้และ P3 กับ P4 ล่ะ P1 กับ P2 คือ78มิลลิเมตรปรอท P3 กับ P4 ต้องเท่ากันแล้วก็เป็นตัวที่เขาถามเพราะว่า เมื่อมันเท่ากันมันก็จะไม่มีการไหลของอากาศนะครับก็แทนค่า โอเคนะ P1 เป็นแทนไปก่อนนะครับสูตรเหมือนกัน78มิลลิเมตรปรอท นะครับ V ก็เป็นเท่าไหร่ V เป็น2ลิตร2ลิตร แล้วก็ ส่วนอะไรครับ T เป็น27คือ300แต่ว่า2ค่านี้เท่ากันก็บวกกันก็คูณ2นะครับ ต่อไป P3 ก็เป็น P ที่เขาถาม นะครับแล้วก็ V3 คือเท่าไหร่2ลิตรเหมือนกันนะ P3 ดึงตัวร่วมออกนะครับโอเคดึงตัวร่วมออกก็ P3 V3 ก็2ลิตร เหลืออะไร1ส่วน T3 T3 เท่าไหร่300บวกกับเท่าไหร่ T4 127ก็400โอเคนะอ้าวก็ตัดอ้าว100ตัด100นะครับ2ลิตรตัวนี้หมด ก็เหลือเท่าไหร่78คูณ2นะครับ ส่วน3เท่ากับ P ที่โจทย์ถาม วงเล็บเป็นอะไรครับ1ส่วน3บวก1ส่วน4เป็นเท่าไหร่ครน12 3 4 4 3แล้วก็เป็น P ที่โจทย์ถามย้ายข้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ P เท่ากับ เป็นเท่าไหร่78คูณ2คูณ12 หาร 3 คูณเท่าไหร่ คูณ 7 นะครับ หน่วยมิลลิเมตรปรอทตัวอื่นมันตัดหมด 31 34 นะครับ ก็ได้ คูณเรียบร้อยแล้วนะคำตอบให้มาแล้วก็เป็น 89.14 มิลลิเมตรปรอท โอเคนะครับ เรียบร้อย